เรื่องนี้ที่คุณจะต้องตัดสินใจเลยนะคือคุณจะต้องเป็นคนที่ขายออกกล้องให้ได้ถ้าคุณแบบว่าอะไรการศึกษาไม่สูงหรืออะไรไม่มีเส้นไม่มีสายไม่เป็นไรเลยไม่เป็นประชาธิปไตยจริงๆนะเรื่องนี้บอกได้เลยว่าเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเลยนะคุณจะต้องขายออกกล้องให้ได้นี่เป็น skill ที่คุณต้องมีเข้าใจป่ะนี่เป็นทักษะที่คุณต้องมี 100% อันนี้อันตรายมากอย่าคิดนะว่าคนบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วเขาคิดว่าเขาอะ มี passive income ข้อนี้เป็นคนส่วนใหญ่คิดผิดพลาดมากเพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้าคุณยังต้องไปนั่งดูแลลูกน้องยังต้องไปนั่งเหนื่อยยังต้องมานั่งไปนั่งคุมคุณก็คือลูกจ้างหนึ่งคน
อืม
คุณไม่ใช่มี passive income ถ้าคุณเหนื่อยกับธุรกิจของคุณคุณต้องมาฟังก่อนที่นี่แหละปัญหาของคนส่วนใหญ่คืออะไรรู้ป่ะ ปัญหาคนส่วนใหญ่คือเขาอะเวลาคุณเบื่อกับงานอะคุณจะไม่อยากทำมันแล้ว แล้วทุกงานที่คุณถึงแม้คุณชอบมันในตอนแรกถึงแม้คุณมีพลังกับมันในตอนแรกสักพักหนึ่งคุณจะเบื่อมันมันเป็นทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาอะไรที่มัน fulfill เราทุก step เวลาคุณทำอะไรเก่าๆอ่ะคุณเองก็เบื่อแล้วไอ้คนดูคุณก็เบื่อคนรอบตัวคุณลูกน้องคุณเขาก็รู้ว่าคุณเบื่อเขาก็สัมผัสได้
ใช่ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันทำแล้วซ้ำๆซากๆนี่เป็นเหตุผลที่ผมเปลี่ยนเนื้อหาของผมตลอดเลยผมบอกวิธีที่ง่ายที่สุดที่เร็วที่สุดเลยนะกับทุกคนนะ เลือกอันใหม่เวลาคุณไม่เลือกอ่ะคุณก็ได้อะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วแต่เวลาคุณเลือกอันใหม่คุณกำลังไปอยู่อีกโลกหนึ่งคุณกำลังได้ความจริงอันใหม่ เวลาคุณตัดสินใจบอกว่าโอเคกูต้องขายออกกล้องให้ได้กูต้องขายบนออนไลน์ให้ได้ บางคนไม่อยากเอาหน้าออกกล้องอ่ะโอเคนะยอมจะก็ได้บางคนก็อาจจะมีเทคนิคอื่นนะครับแต่ อะไรอ่ะเอาหน้าออกกล้องมันเร็วที่สุดไงแล้วจริงๆแล้วนะไม่ต้องเถียงกับตัวเองแล้วนะคุณนะทุกคนขายตัวเองหมดจำไว้
อืม
ทุกคนขายตัวเองหมดในโลกนี้จริงๆแล้วทุกคนคือนักขายอย่ารังเกียจคำว่าขายเพราะว่า ทุกคนนะต้องขายตัวเองคือจริงๆคำว่าสร้างตัวตนมันคือการอะไรวะการสร้างแบรนด์ให้การสร้างมูลค่าให้ตัวคุณเองข้อ2คือเพิ่มมูลค่าให้ตัวคุณเองเพิ่มชื่อเสียง ว่าคุณเป็นคนแบบไหนเป็นคนที่
อืม
สร้างคุณค่าให้คนแบบไหนเซอร์พะเป็นคนที่พูดแล้วเป็นคำไหนคำนั้นเป็นคนที่โอ้โหไอ้นี่แม่งขายอะไรก็ได้เฮ้ยไอ้นี่แม่งแบบ present เก่งเฮ้ยไอ้นี่แบบ อะไรก็ตาม ถ้าคุณเริ่มสร้างตั้งแต่แล้วสิ่งนี้มันเป็นมันทับถมไงมันเป็นทรัพย์สินมันไม่หาย skill ของคุณมันไม่หายไปไหนมันก็อยู่กับคุณเรื่องนี้โฟกัสไปเลย มันเป็นอะไรที่ลงทุนและคุ้มค่านะครับนั่นคือข้อ2ที่จะให้ไปทำไมคนส่วนใหญ่มันไม่เคยรวย เพราะเขาคิดว่าเงินมันจำกัดในโลกนี้
ใช่
แล้วเขาคิดว่าเขารู้สึกผิดด้วยเวลาเขาชาร์จคนเขารู้สึกผิด เขารู้สึกผิดแล้วคุณไม่รู้แล้วมีอันหนึ่งที่คุณจะไม่รู้เลยต่อคุณเคยรู้สึกผิดไหมในการชาร์จคนอะ รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้คงไม่มีตังค์จ่ายมั้งอะไรเงี้ยสงสารเขาจังเลยอะไรเงี้ยแต่คุณรู้ไหมว่าถึงแม้เงินเขาไม่ไปซื้อกับคุณอ่ะเขาก็ไปทำเล่นการพนันหรือเขาไปซื้อ
อื ม
คุณคิดว่าเขาจนเขาไม่ซื้อจากคุณเขาเอาเงินไปเล่นการพนันไปซื้อเหล้าไปซื้ออะไรต่างๆเขามีเงินทั้งนั้นอ่ะ จำไว้ข้อนี้ข้อ3คนนะถ้าเขาอยากจะได้อะไรเขามีเงินซื้อไปหาซื้อด้านนั้นคุณไม่ต้องไปคิดแทนเขาถ้าของของคุณมีคุณค่าขายไปเลยแล้วก็คุณจะต้องมีความเชื่อที่ถูกต้องเกี่ยวกับเงิน ความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับเงินนี่มันหยุดทำให้คนไม่รวยแล้วข้อนี้คนไม่รู้ด้วย
จริง
เดี๋ยวผมจะอ่านคร่าวๆเนี่ยมาจากคอร์สอะไรหนึ่งคอร์สกฎแรงดูดความมั่งคั่งนะครับอันนี้คอร์สที่ผมเคยทำกับท่าน จะอ่านให้ฟัง มีเดี๋ยวให้อ่านเร็วๆเลยนะว่าความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเงินมีอะไรบ้างเงินเป็นรากเหง้าของความชั่วร้ายผิดเป็นคนจนดีกว่าเป็นคนรวยผิดคนรวยส่วนใหญ่ข้อ3คนรวยส่วนใหญ่ชอบทำสิ่งที่เลวร้ายและไม่ซื่อสัตย์เพื่อได้เงินมาผิดการมีเงินเยอะแยะทำให้จิตใจตกต่ำผิดถ้าจะให้รวยต้องทำงานและดิ้นรนมากผิดเอาข้อนี้ผิดอย่างรุนแรง
ใช่ใช่
ถ้าคุณเนี่ยดิ้นรนเกินไปถ้าคุณดิ้นรนเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะ
จริง
คุณผิดทางละ คุณผิดทางแล้วถ้าคุณดิ้นรนเหนื่อยมันเป็นเพราะว่าภายในคุณแม่งไม่จูนกันอ่ะภายในของคุณจิตใต้สำนึกกับจิตสำนึกของคุณมันไม่จูนกันนะนั่นมีปัญหามันเป็นปัญหาโอเคอะไรถ้าใจรวยต้องทำงานดิ้นรนการมีเงินมากๆเป็นความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงผิดฉันรู้สึกว่าฉันไม่คู่ควรที่จะร่ำรวยผิดในความเป็นจริงโอกาสต่างหากที่ทำให้ฉันไม่รวยฉันไม่มีโอกาสสู้คนอื่นและฉันไม่รวยผิด
ใช่
ความร่ำรวยเป็นเรื่องของโชคชะตาผิดไหม
ผิดผิด
ผิด ส่วนใหญ่คนจนพูด
ทำบุญมาน้อย
เวลาใช่เวลาคนไหนไม่พูดอย่างนี้นะคุณต้องคิดในใจผมจะถามไปในใจเสมอเลย คุณถังแตกอยู่ใช่ไหมล่ะใช่ไหม มึงรวยมึงจนอยู่ใช่ไหมล่ะคนที่พูดคำนี้จะบอกคนที่พูดคำนี้จะบอกความร่ำรวยเป็นเรื่องของโชคชะตาจนแน่นอน
จริง
100% ไม่มีคนรวยที่สร้างตัวเองที่ไหนนะพูดคำนี้
จริงอะ
ไม่มีเลย เพราะเขารู้ว่ามันมาจากมันสมองเขามันรู้เขารู้ว่ามันมาจากการจูนอะไรบางอย่างมันมาจากภายในมันมาจากอะไรที่เขารู้ต้นเหตุอ่ะพูดง่ายๆตั้งเป้าไปเลยนะทุกคนตั้งเป้าไปเลยนะวันนี้คอมมิชเมนต์กับผมนะทุกคนเขียนไปเลยนะเขียนไปกับตัวเองเลยนะกูจะมี
อืม
เงินเหลือเฟือ ตลอดชีวิต เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ